ฟังดีๆนะทุกคนนะ มีสิ่งหนึ่งที่ผมห้ามพวกคุณนะฟังดีๆห้ามเสียเงิน ห้ามเสียเงินคนส่วนใหญ่ทำธุรกิจแล้วเจ๊งแล้วเขาคิดว่าเป็นการซื้อประสบการณ์แต่จริงๆแล้วเนี่ย ซื้อประสบการณ์ ความรู้จริงๆเนี่ยถ้าเกิดแค่ แผ่นซีดีอะไรนะธุรกิจจากใจกำไรที่สุดอะ แค่นั้นก็บอกว่าวิธีการที่ทำธุรกิจยังไงก็ไม่เจ๊งอะ สิ่งที่ผมห้ามพวกคุณนะคืออย่าเสียเงิน โอเคป่ะข้อหนึ่งคืออย่าเสียเงิน หมายความว่าอะไร อย่ายอมเสียเงินกับเรื่องโง่ๆอย่ายอมเสียเงินกับเรื่องโง่ๆอะไรเป็นเรื่องโง่ๆเริ่มธุรกิจโดยไม่มีความรู้ ลงเงินไปก่อนโดยไม่มีความรู้ โอเคป่ะลงทุนไปก่อนโดยในเรื่องที่ตัวเองไม่เข้าใจเนี่ยข้อสำคัญผมบอกได้เลยคนไม่เสียตังค์เรื่องนี้เยอะที่สุดลงทุนกับสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจ อย่าเปิดร้านอาหาร ถ้าคุณไม่รู้เลยว่ากระบวนการที่จะทำให้ร้านอาหารสำเร็จมีอะไรบ้าง ผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งอย่าข้อสองอ่ะข้อสองอย่าลงทุนอะไรที่คุณไม่เข้าใจ ผมจะเล่าให้ฟัง ถ้าใครจะเปิดร้านอาหารเนี่ยถ้าผมจะเปิดร้านอาหารวันนี้นะผมจะไปเช็คก่อนว่า เมื่อไหร่ผมจะได้เงินคืนแล้วโอกาสในประสบความสำเร็จมีเท่าไหร่คู่แข่งมีเท่าไหร่ มีคู่แข่งมีกี่คนในประเภทอาหารนั้น ผมจะต้องศึกษาก่อนกูไม่ยอมเสียเงินเด็ดขาดถ้ากูยังไม่ได้ทำการบ้าน ฉันไม่มีทางแบบว่า ทุ่มเงินไปก่อนสร้างร้านแล้วหวังว่ามันอาจจะทำเงินเว้ย ไม่ใช่นะ ผมยกตัวอย่างอ่ะ มีพอดีผมไปเจอ นักลงทุนคนหนึ่งเขากำลังจะสร้างโรงแรม ก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งอ่ะก็มีเงินหลักหมื่นล้านอ่ะเป็นชาวอินเดีย แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยขนาดเพื่อนเขานะเขาบอกว่า ธุรกิจร้านอาหารธุรกิจโรงแรมอย่าไปทำ เพราะว่าอะไรเขาบอกว่า หรือธุรกิจร้านกาแฟพวก hospitality อ่ะ hospitality business อย่าไปทำ เขามาเล่าให้ผมฟังบอกว่าเนี่ยขนาดเพื่อนเขานะ เป็นท็อป ร้านอาหารเนี่ย ผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันเพราะว่า เป็นร้านอาหาร top 5 ของเอเชีย โอเคไหม top 5 ของเอเชียอยู่ในกรุงเทพ1ใน 5 ที่ดีที่สุด best in Asia อยู่ในกรุงเทพ เขาบอกเพื่อนของเขาเป็นเชฟและเป็นเจ้าของ ป่านนี้ยังมีปัญหาทุกเดือนเรื่องการเงิน ขนาดร้านอาหารขนาดนั้น คือผมก็ไม่ได้บอกว่าร้านอาหารทุกอันจะยากหมดนะ แต่ว่า พูดง่ายๆ คุณจะต้องทำการบ้านเยอะพอสมควรเลยก่อนที่จะทำร้านอาหารขึ้นมามันไม่ใช่แค่ว่าลงเงินกันไปก่อนแล้วกลายมาเป็นทาสของร้านนั้นคุณต้องไปเข้าร้านอาหารนั้นทุกวันเสร็จแล้วต้องไปรีเสิร์ชเสร็จแล้วต้องไปแบบ อะไรอ่ะ ค่อยมารู้ว่าไม่มีคนทำแบบนี้เยอะมากค่อยมารู้ว่าเฮ้ย ระบบการหมุนเวียนเงินแม่ง ขนาดนี้เลยวะค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้เลยวะค่าใช้จ่ายที่เราไม่เคยเห็นมีขนาดนี้เลยเหรอ นี่แหละคือปัญหาของคนที่เป็นเจ้าของกิจการเขาไม่เคยคิดเรื่องนี้อันนี้หน่อยเดี๋ยวมาเฉลยหน่อยข้อ3 ข้อ3สิ่งหนึ่งนะฟังดีๆ พวกคุณทุกคนต้องไป เริ่มธุรกิจจำไว้ คือไปเริ่มธุรกิจเริ่มขายของอะไรบางอย่างไม่ต้องถ้ากลัวเรื่องธุรกิจก็ใช้คำว่าขายของก็ได้ขายของออนไลน์ก็เรียกว่าเป็นธุรกิจละเพราะว่าธุรกิจจริงๆมันไม่ใช่ตึกอะไรขึ้นมาด้วยมันเป็นไฟล์หนึ่งไฟล์ ในโฟลเดอร์ของคุณ โอเคป่ะนี่โรเบิร์ตคิโยซากิสอนด้วยโรเบิร์ตคิโยซากิก็คือคนที่สอนพ่อรวยสอนลูกแล้วผมเห็นด้วยเขาเลย คือ เดี๋ยวก่อนที่จะนิดหน่อยนิดหน่อยเล่าให้ฟังก่อนว่าอะไรนะเวลาที่นิดหน่อยนี่นิดหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็คนนี้ก็เป็น millionaire ไปละ
โอ้โห
millionaire ของฝรั่งนะ
เขาคนนี้
<laughs> จริงก็เป็น millionaire แบบว่าไม่ใช่แค่รายได้อย่างเดียวนะไม่ใช่แบบว่ารายได้เท่านี้แต่ว่าค่าใช้จ่ายเท่านี้ ไม่ใช่นะ รายได้เท่านี้ค่าใช้จ่ายเท่านี้
เอ้ย
รวย รวยคนนี้รวย
เอาอีกแล้ว
เขากลัวแม่เขาดูบ้างเลย
เอ้ย เขารู้หมดทุกอย่าง พี่เนี่ย แม
โอเค่ โอเคไหนบอกเขาหน่อยซิว่าวันนี้เนี่ย เวลาพี่บอกว่า เวลาที่บอกเพื่อนบอกว่าเนี่ยจดบริษัทแล้วนะ
อ่า เวลาเราจดบริษัทใช่ไหมทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยอย่างนั้นก็ต้องมีตึกสิมีตึกที่เป็นบริษัทมีลูกน้องเยอะๆมันต้องแบบว่าอลังการอะไรอย่างนี้
อืม อืม อ่าเออเออ เออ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 
ซึ่งในความเป็นจริงคืออยู่ในบ้านนั่นแหละ ลูกน้องก็อยู่กับเรานี่แหละ <laughs> คนเดียว
ลูกน้องก็คือเจ้าเบนอยู่ชั้นล่างแล้วก็เข้าไปอยู่ข้างบนแล้วก็ไปอยู่ในบ้านเดียวกัน
เราเป็นคน นั่นแหละ
บ้านทาวน์เฮาส์
นั่นแหละหนึ่งบริษัท
ใช่ แต่ผลิตเงินมหาศาล คุณเอาแบบนั้นนะป่ะเนี่ย แต่คนส่วนใหญ่มันเขาจะติดยึดติดกับว่าเขาไม่ได้หน้าไง
ใช่ อ๋อ
โหมันไม่มีอะไรจับต้องได้เลยแต่คือยุคสมัยนี้นะบอกทุกคนนะ โฟกัสไปที่รายได้ โฟกัสไปที่รายได้บริษัทกำไรบริษัทไม่ใช่ไปโฟกัสที่ว่าค่าใช้จ่าย
ใช่
เวลาคนไม่เจ้าของธุรกิจมันอวดกันอวดลูกน้องว่ามีลูกน้องเยอะ แปลกจริงๆเลย
อ๋อ ของเราคือ น้อยยิ่งน้อยยิ่งดี
ใช่
ออกแล้วไม่รับแล้วนะออกแล้วอย่ากลับมา แล้วก็ถ้าจะรับคนเพิ่มโอ้คิดหนักคิดหนักมาก
คิดหนักมาก เพราะอะไรมันต้องตามมาด้วยการบริหารเขาอะ
ใช่ใช่
มันต้องมาบริหารลูกน้องอีกหนึ่งคนมีการมีผู้บริหารหนึ่งคนลูกน้องหนึ่งคนนี่เหนื่อยเหมือนกันนะ
หัว
ใช่ไหมอันนี้
ปวดหัวมาก
อันนี้
อันนี้ยังไม่มีพนักงานประจำเลยสักคนเดียว
อ่า
อันนี้ก็เอาซอสใช่อันนี้
happy มาก
ใช่ฮันนี่นี่มาอยู่ไลฟ์สไตล์ที่นี่สวยมากเลยนะทุกคนรู้โหฮันนี่แต่ก่อนมาเจอพี่นี่ไม่ใช่ว่ารวยนะ
ดีมาก บอกก็หมดอ่ะพี่
แล้วน้ำหนักขนาดนี้นะน้ำหนักเป็นช้างน้อยนะตอนนี้แบบโอ้โหไปที่ไหนเป็นซูเปอร์สตาร์
ก่อนมาเจออาจารย์อ่ะอยู่อพาร์ตเมนต์เดือนละ7,000
เดี๋ยวต้องมาเล่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยผมต้องการให้พวกคุณเห็นไม่ใช่ว่าคือพวกที่ผมเชิญลูกศิษย์เข้ามาเนี่ยเพราะว่า
อืม
ผมอยากให้พวกคุณเห็นเป็นตัวตนว่ามันไปใช้ concept แล้วมันไปใช้ได้จริงใช่ไหม
อืม
อ่ะนั้นเล่าหน่อยเด้ข้อ3ที่จะให้เขาอ่ะคือข้อ key ของธุรกิจเลย นิดหน่อยบอกว่าไอ้หนังสือเสียงที่ชอบที่สุดคือธุรกิจจากใจกันมาที่สุด
อ่าอ่า
ไหนบอกเขาได้ key อ่ะที่ว่าทำให้ธุรกิจไม่มีธุรกิจไหนเจ๊งได้ถ้าคุณเข้าใจอันนี้ อธิบายเขาฟังได้รู้ยัง
ต้นทุนเหรอ
เรื่องค่าใช้จ่าย
อ่าต้องลีนที่สุด
มีสองแบบค่าใช้จ่ายสองแบบมีสองแบบ
โอ้โห <laughs>
ค่าใช้จ่าย
สองแบบ
ใช่ค่าใช้จ่ายมีสอง
อะไรนะ
fix cost ไง fix cost
อ่า ก็คืออะไรที่ถ้าเป็นอะไรที่ fix ก็คือให้มันน้อยที่สุด
ใช่
แล้วก็ถ้าอันไหน
ค่าใช้จ่ายที่ fix ก็คืออะไรค่าใช้จ่าย
เช่นที่ค่าที่ค่าเช่าที่
ใช่เช่าที่ไม่มีเลยนี่บ้านของตัวเองเช่าจะตอนแรกแรกก็เริ่มจากบ้านเล็กๆของตัวเอง
อะไรอีก ไม่มี ใช่ใช่
ลูกน้องก็อยู่ในนั้น
ใช่ก็ไม่มีค่าที่มี fix ตอนนั้นมีแค่เงินเดือนเบนซ์
ใช่แต่คนส่วนใหญ่จะโอ้ต้อง ค่าใช้จ่ายไม่ต้องมาเลยเว้ย
แล้วคนชอบคิดอย่างนี้อาจารย์ถ้าไม่มีตึกแปลว่าเปิดบริษัทไม่ได้
ต้อง เปล่าบริษัทมันคือโฟลเดอร์อย่าลืมบริษัทคือไฟล์หนึ่งไฟล์ไฟล์หนึ่งไฟล์ในคอมพิวเตอร์กูว่านั้น
บริษัทนี้มาที่หลัง อืม
บอก6บริษัทคือ6ไฟล์
จริงด้วย
ใช่ป่ะ300บริษัทคือ300ไฟล์อยู่นะแล้วมันใช้พื้นที่ที่ไหนก็อยู่ในคอมอยู่ในมือถือที่ไหนก็ได้บริหารจากที่ไหนก็ได้เงินก็โยนโอนเข้าโอนเข้าโอนเข้าคือคนบอกว่า
อืม
เงิน100 ล้านนี่มันก็แค่มันเป็นตัวเลขนะเว้ย
ตัวเลขในบัญชีเดี๋ยวนี้แทบไม่เคยเห็นเงินจริงๆ
ใช่ทุกอย่าง
เพราะสุดท้ายก็โอนโอนไปโอนมา
ใช่ทุกอย่างมันคือแบบนี้พวกคุณ get อย่างเนี้ยถ้าคุณเป็นลูกศิษย์ของผมนะ คุณต้องเลิกยึดติดกับอะไร แต่เวลาเราจับต้องไปเจออะไรจับต้องได้เนี่ยคือไปตอนเราไป enjoy เว้ย ตอนเราไป
ใช่
ให้คนอื่นมาสร้างอะไรหรูๆให้พวกเราอะแต่กูไปแบบ
<laughs> ไปใช้บริการไปช่วยเขาด้วยสร้างรายได้เขาด้วย
อยู่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่เบื่อก็ไปละ
<laughs> อืมเปลี่ยนที่
เบื่อใช่แต่รายได้เข้ามากระหน่ำเลยนะนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยรายได้เข้ามาไม่ข้อสำคัญคือผมต้องบอกเลยอายุไม่ถึง27เป็น millionaire millionaire ของฝรั่งคือ30ล้านใช่ไหม
อืม
30ล้านบาทใช่ไหมคือคนอเมริกันผมบอกได้เลยผมบอกนิดหน่อยบอกอันนี้หน่อยรู้ไหมว่าคนอเมริกัน 95% ทำงานทั้งชีวิต ยังไม่เคยเห็นเงิน30ล้าน
อืม
บาท คนอเมริกัน5นี่อเมริกานะเว้ยไม่ใช่เมืองไทยนะคนอเมริกันยังบูชาคำว่า
อืม
millionaire ยังบูชาคำว่า1ล้านเหรียญที่นิดหน่อยเป็นแล้วตอนอายุก่อน27อ่ะ นิดหน่อยยังช็อกเลย
ช็อกไม่รู้เลยบอกแล้วว่าถ้าอาจารย์ทำอะไรเราก็คือทำอันนั้น
ใช่
<laughs> เราก็เรียนตามเพราะว่าอาจารย์แบบคิดมาแล้วอ่ะคิดมาอย่างดีแล้วกว่าจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งคือเช็คแล้วเช็คอีก
ใช่ ตกผลึกมาเรียบร้อย
แล้วก็อยู่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของตัวเองด้วยนะ ต้องอยู่ในตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองเท่านั้น
อืม ใช่เงื่อนไขถูกต้อง
แล้วก็ในเมื่อมีคนคิดแล้วอ่ะจะไปคิดเองทำไม
อืม อืม
<laughs> ก็เรียนตามเชื่อ
นี่ก็ สร้างบ้านใหม่มาเรียนกับพี่มาเรียนกับพี่เมื่อไหร่นะกี่ปีนะถอยเบนซ์เลย
สองตอนนั้นน่าจะ2 ปี3 ปี2 ปี
2 ปี
เจอพี่2 ปี
สมัยก่อนนี่นั่งรถเมล์
ลายอ่ะเนี่ย
แต่ว่าเราไม่ได้แบบว่าผมก็ไม่ได้มาขายอะไรที่แบบผมไม่ได้เป็นคนขายตรงนะไม่ได้ขายตรงอะไรที่แบบบางคนแบบว่าผมเห็นภาษาที่ผมใช้เขานึกว่าอาจารย์ขายตรงปะเนี่ยทำไมแบบโอ้ขายความรวยขายความรวยโอ้นี่ขับเบนซ์ขับอะไรบางทีก็แบบออกมาในแต่ว่าผมก็พูดกับคุณตรงๆว่า
อ๋อ อ่า อ่า
มันยุคสมัยนี้การเริ่มธุรกิจมันง่ายมากครับมันเริ่มง่ายมากนิดหน่อยก็เริ่มจากทำคอร์สอะไรบางอย่าง
ใช่ใช่
แล้วก็ทำอะไร
แล้วก็ต่อยอดจากที่อาจารย์สอน
อืม
ก็คือตอนแรกทำเกี่ยวกับ MacBook สอนใช้คอมพิวเตอร์ง่ายๆ
อืม อืมอืม
แล้วทีนี้ก็มาให้อาจารย์เป็น mentor อาจารย์บอกไม่ได้แล้วต้องแตกลายไปมากกว่านี้ต้องเข้าถึงคนมากกว่านี้
อืม ใช่
ก็เลยเริ่มลองที่จะเริ่ม
อืม
mass ขึ้น
อืม
ช่วยคนได้มากขึ้น
อืม
คราวนี้อันนั้นแหละที่แบบก้าวกระโดดเลย
อ่า
อืม
แล้วนี่หน่อยก็ทำรัวๆนะผมบอกอะไรก็ทำรัวๆทำรัวๆ
ใช่
เก่งมากเลยเนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับที่ของคนที่แบบสามารถสร้างตัวได้เร็วอ่ะก็ ถ้างั้นก็เอาข้อนี้ไปนะข้อ3ก็คือว่าต้นทุนต้องต่ำที่สุดค่าใช้จ่ายต้องต่ำที่สุดแล้วคุณจะสบายใจอ่ะ
อ่าจริงจริงแล้วมันจะมีเวลาไปคิดว่าจะทำอะไรใหม่ๆดี
คุณจะสบายใจ ถูกต้อง
ถ้าเรามีค่าใช้จ่ายเยอะเราจะมัวแต่คิดว่าเฮ้ยจะหาเงินจากไหนมาจ่าย
ถูกต้องถูกต้อง
มันก็เลยแบบไม่มีอะไรใหม่ๆที่แบบว้าวคนอีก
ใช่
อืม
คือเจ้าของส่วนใหญ่เจ้าของกิจการเจ้าของโรงงานเจ้าของร้านอาหารส่วนใหญ่ตื่นขึ้นมาพร้อมภาระ
อืมอืม ใช่
ตื่นขึ้นมาปั๊บ กูคิดหาเงินจ่ายลูกน้องยังไงดีเนี่ยหรือกูจะหางานให้ลูกน้องทำยังไงเนี่ย
ใช่เพราะมีลูกน้องเยอะเดี๋ยวไม่คุ้ม
ใช่ใช่ก็จะคิดวนๆคิดวนๆคิดวนๆแทนที่ไปแบบว่า
พัฒนา product
ใช่หรือว่าทำอะไรที่สำคัญที่สุดคือการตลาด
ไม่ได้อีก อืม
พูดง่ายคือ
เหนื่อยแล้ว
หมด
ใช่ใช่
ชีวิตแล้ว
หมดมุก
ใช่แล้วเขาจะทำสิ่งที่การตลาดเป็นงานสุดท้ายแล้วเขาจะสิ่งที่เขาจะทำคือไปจ้างคนอื่นทำการตลาดซึ่งก็ไม่ work อยู่ดี
ใช่ ใครจะขายอาจารย์เคยบอกใครจะขายของเราได้ดีเท่าเราขาย
ใช่ เรารู้จักสินค้านั้นดีที่สุดแล้วเรา passion กับมัน
ใช่ให้เราแบบ ไปจ้างเขาเขาก็ทำไม่ได้ดีเท่ากับเราอ่ะพูดสินค้านั้นเอง
ใช่ ใช่
อืมมีอีกอันหนึ่งพูดได้ไหม
พูดได้เลย
เขาคนที่รับทำเนี่ยเขาทำเพื่อสร้างโปรไฟล์ให้เขาเท่านั้นเอง
ถูกต้อง คุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ทำไม
เออ
นี่นิดหน่อยพูดจากประสบการณ์ไหมเนี่ย
ไม่อาจารย์สอนอาจารย์สอน
ทำไมถึง อ๋อใช่คุณเข้าใจป่ะส่วนใหญ่บริษัทเอเจนซี่ต่างๆเนี่ย ในอเมริกาโดยเฉพาะนะ
อืม
ในเมืองไทยผมก็สัมผัสได้บ้างนะแต่ว่า แต่อเมริกาเป็นหลักเลยคือเขาพวกนี้ทำหนังโฆษณาเพื่อเขาจะได้รับรางวัล เขาไม่ได้มาทำหนังโฆษณาเพื่อคุณจะได้ขายของได้ เข้าใจป่ะเขามาเพื่อรับตังค์แต่ว่าคุณได้ขายของได้หรือเปล่ากูไม่รู้ เข้าใจป่ะหรือว่าเวลาเขาคุณจ้างบริษัท marketing เข้ามาหรือจ้างเซลล์เข้ามาขายอ่ะ
อืม
พวกนี้ก็ต้องรับเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ละใช่ไหมแต่ว่าเขาอินหรือเปล่าบางทีเซลล์บางทีก็ไม่อินกับ product เราเขาก็ขายไม่ได้เหมือนกันนะ
อืม
โอเคแต่ดีที่สุดเลยคือเรา ทำการตลาดเอง พูดง่ายๆมันก็ไม่ได้อะไรนะผมก็สอนอยู่บ่อยๆนะทำออกหน้ากล้องทำคอนเทนต์
อืม จริง อ่า
แล้วมันก็คนก็มาติดตามเรานะครับโอเค
นี่ว่าขี้แพง
ใช่แล้ว เนี่ยหนุ่ยสรุปมาตลอดเลยเขาทำเพื่อโปรไฟล์ของเขาเพื่อเขารับรางวัลอันนี้จริงคนลืมข้อนี้มากเลย
จริงนะ จริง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 
เขาจะแล้วพวกเอเจนซี่เนี่ยเขาจะเอาอันนี้มาอวดไงรางวัลเอเจนซี่รางวัลที่หนึ่งกันได้รับโฆษณาอันดับหนึ่งแต่จริงๆมันเป็นหนังโฆษณาสวยๆของเขาแต่ขายได้หรือเปล่านี่ไม่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะ
อ่า อืม
แล้วก็บางคนก็พยายามไปออกรายการทีวีจ่ายรายการทีวีออกแต่ก็ไม่ได้ของ ไม่ได้อะไรเป็นกลับมาเป็นยอดขายเพราะฉะนั้นคุณในฐานะเจ้าของธุรกิจหรือว่าเจ้าของกิจการหรือว่าขายของอะไรบางอย่างคุณไม่ต้องคิดว่า คือจริงๆทุกคนน่ะคุณเป็นคนเจ้าของกิจการหมดจำไว้เลย ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ 1,000 คนเนี่ย คุณเป็นเจ้าของกิจการหมด คุณเป็นคนที่ ขายอะไรบางอย่างคุณขายแบรนด์ตัวเองขายสินค้าตัวเองขายความรู้ตัวเองขาย ทุกคนนะขายอะไรขายแรงงานตัวเองหรือทำอะไรบางอย่าง แต่ถ้าคุณไม่ได้
ทำการตลาด
ทำการตลาดเนี่ย คุณจบ แล้วก็เรื่องนี้คุณต้องเรียนรู้โอเค
โอเค
ถ้างั้นก็ขอบใจนิดหน่อยบ้างมีอะไรจะแนะนำเขา
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเขาต้องเรียนถ้าเขาต้องเรียน
ธุรกิจจากใจไง
ธุรกิจจากใจกำไรที่สุดผมแนะนำเลยถ้าใคร
จริง
ยังไม่มีทุนในการเรียนคอร์สใหญ่ๆของผมนะคอร์สแบบหลักหมื่นนะ
อืม
พูดตรงๆ ก็เริ่มที่นี่ธุรกิจจากใจกำไรที่สุด
เท่าไหร่
ธุรกิจจากใจกำไรที่สุดผมจำไม่ได้แล้วแต่ประมาณแต่ว่า basic อ่ะคือถ้าลดได้เต็มที่ก็คือ 2,900 บาท วันนี้ให้ราคานี้ไปปกติราคาอยู่ประมาณน่าจะประมาณ
โอเค
4,900 หรือ 5,900 ผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าวันนี้ให้ราคาพิเศษนะครับใครสนใจธุรกิจจากใจกำไรที่สุดเป็นสรุปออกมาเลยสำหรับเป็นหลักการที่คุณไม่มีทางเจ๊ง
ดีมาก
2,900 บาทนะครับวันนี้เท่านั้นธุรกิจจากใจกำไรที่สุด
ดีกว่าต้องเอาเงินไปลงทุนสร้างตึกมา <laughs> สร้างบริษัทอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบไม่มีความรู้
เออ เออ
รู้แก่นพวกนี้ก่อนก็คือจบเลยเราจะรู้เลยว่าเราจะใช้เงินที่มีอ่ะสมมติก้อนสุดท้ายอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ไปใช้กับอะไร
ใช่
ดีกว่าไปสร้างนู่นสร้างนี่แล้วก็แบบไม่มีความรู้ทำไปตามๆเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม แล้วก็คนส่วนใหญ่แบบขอ ให้ได้ คิดว่าการลงทุนเป็นเรื่องเสี่ยงการมันเสี่ยงก็ต่อเมื่อคุณไม่มีความรู้อ่ะ
จริง
ก็เท่านั้นมันเสี่ยงก็ต่อเมื่อคุณไม่มีความถ้าคุณมีความรู้คุณก็จะบอกว่าอันนี้แม่งไม่ใช่แล้วว่ะ
ใช่ใช่
อันนี้กูไม่ควรเอาเงินไปลงอันนี้กูไม่ควรไปลงไปเงินลงอันนี้กูไม่ควรเอาเงินไปลงเพราะว่าลงมันก็หายไปอยู่แล้ว แต่ผมต้องแปลกใจนะว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องนี้เลย คนส่วนใหญ่เขาคิดว่าการธุรกิจเวลาลงทุนนี่คือ
ต้องเอาเงินลงทุน
ใช่แล้วก็ต้องเสี่ยง ต้องเสี่ยงก่อน แล้วเสียไปเป็นล้าน10 ล้าน
แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นไรด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เขาจะเจ๊งกันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับธุรกิจแรกเลย
เออ เออก็ดีนะเออโอเคเจ้าปลอบใจตัวเองอย่างนี้โอเคนะก็แล้วแต่เขาโอเค
แล้วแต่คุณนะ